เลือกแพ็คเกจมือถือให้ดี มีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำ เพียงแค่คุณเปลี่ยนแพ็คเกจมือถือง่ายๆแค่นี้ ไม่กี่ปีคุณก็สามารถพิชิตเป้าหมายการเงินได้ง่ายกว่าที่คิด ใครจะไปเชื่อว่าแค่เปลี่ยนแพ็คเราก็ปรับแผนการเงินให้ไปถึงฝันได้เร็วขึ้น รู้ไหมครับว่าคนที่เปลี่ยนไปใช้แพ็คเกจที่เหมาะสม บางทีอาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ถึง 1,000 บาทต่อเดือน นั่นหมายถึง 12,000 บาทต่อปีเลยนะครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเราเอาเงินที่ประหยัดได้ไปลงทุนแบบทบต้น ด้วยอัตราผลตอบแทนที่คาดหวังสัก 10% ต่อปี ในอีก 20 กว่าปี เงินก้อนนี้ก็จะกลายเป็นเงินล้านให้คุณเอาไว้ใช้หลังเกษียณ อิสรภาพทางการเงินจะไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไปนะครับ แต่เป็นความจริงที่จับต้องได้ ผมไม่ได้มาขายของนะครับ แต่แค่อยากให้ทุกคนลองนั่งคิดว่าตอนนี้เรากำลังจ่ายค่ามือถือเกินความจำเป็นอยู่หรือเปล่า มีแพ็กเกจที่ถูกกว่าและตอบโจทย์เราได้ดีกว่าไหม การเปลี่ยนแปลงเล็กๆแค่นี้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับยิ่งใหญ่มหาศาล ผมจะขอแชร์ 3 เคล็ดลับง่ายๆ ในการเลือกแพ็กเกจมือถือให้ work 1. เช็คว่าเรามีพฤติกรรมการใช้งานแบบไหนทั้งเน็ตทั้งโทรหรือว่า SMS 2. เปรียบเทียบแพ็กเกจทั้งหมดที่มีอย่าเพิ่งเชื่อแค่โฆษณา 3. อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนค่าย บางทีคุ้มกว่าเยอะ แล้วบางทีบางค่ายก็อาจจะคายโปรลับมาให้เราแบบที่คาดไม่ถึงนะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวอย่างการคำนวณแบบละเอียด คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ แล้วผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามผมนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกเคล็ดลับปั๊วปังแบบนี้สู้ๆนะครับ สวัสดีครับ